สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่า ผมเทพจนทุกคนอยากลุกขึ้นมาตบมือให้ ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะเป็นนิยายที่ทำให้เราอ่านติดหนึบเพราะเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่กำลังจะสปอยให้ได้ฟังกันเนี่ยนะคะ ใช้เวลาอ่านไม่ถึงวันด้วยซ้ำก็จบแล้ว เพราะมันวางไม่ลงจริงๆค่ะ กับความน่ารักความโหดเหี้ยมของนายเอกของเรา ก็น่าจะเป็นนายเอกนั่นแหละนะคะ ของน้อง กู้เย่กับคนนิ่งๆซึนๆ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นพระเอกไหม ยกให้เขาเป็นพระเอกก่อนละกันนะคะ ที่มีชื่อว่าอวี่เจ๋อค่ะ ความรู้สึกแรกที่อ่านเล่มหนึ่งจบนะคะ น่ารักมาก ส่วนจะน่ารักยังไง ไปค่ะ ไปฟังสปอยกัน หลังจากที่กู้เย่ได้แลกชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเหล่าปวงประชา เขาก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในร่างของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้เป็นเด็กนักเรียนที่จิตวิญญาณอยู่ไม่ครบถ้วน เด็กที่เผอิญมีชื่อเดียวกับเขา แถมประสบเคราะห์กรรมมีอายุไข สั้นลงจากการ โดนปองร้าย ของตระกูลหนึ่ง ทำให้วิญญาณต้องหลุดออกจากร่าง กู้เย่จึงเข้ามาอาศัยอยู่ในร่างนี้และใช้ชีวิตเป็นกู้เย่คนปัจจุบันนักเรียนม หก หลังจากกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งน้องกู้ของเราก็ใช้โอกาสที่โดนพ่อส่งกลับบ้านเกิด ทำมาหากิน ตั้งโต๊ะเป็นหมอดูให้กับผู้คนเลยทีเดียวแหละ ในตอนแรกพ่อแม่ของเขาณปัจจุบันนี้ โกรธจนคิ้วขมวด ความดันจะขึ้นเมื่อเห็นลูกชายคนที่สาม ของตนเองนั้นกลายมาเป็นหมอดูไปซะได้ แถมเขายังไม่เชื่อด้วยว่าลูกชายของตนนั้นจะมีพลังจิตใช้ทำอะไรอย่างนี้ได้จริงๆ จะเป็นต้าซือได้จริงๆ เขาจึงคิดไปเองว่าลูกชายคนที่สามของตระกูลเนี่ยกำลังคิดหลอกลวงคน แต่แล้วความมั่นใจเหล่านั้นก็สลายไปเมื่อน้องกู้ของเรา ได้ลงมือช่วยเหลือครอบครัวให้รอดพ้นจากวิกฤต เรียกได้ว่าทำลายเรื่องไม่ดีไม่ดีให้ออกไปให้พ้น แถมน้องกู้ของเราก็ยังใช้ความสามารถพิเศษของตนนี้ช่วยเหลือตระกูลต่างๆ จนมีคนทั้งนับถือและเริ่มมีชื่อเสียงเลยแหละ แต่แน่นอนว่า คุณพ่อของน้องกู้เราเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อแล้วนะ แต่เขาเคยได้ยินมาว่าคนที่ทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะมีอายุไขที่สั้น เขาก็เลยไม่อยากให้ลูกของเขาจะต้องลงมือช่วยเหลือคนอื่นเพื่อแลกกับชีวิตตัวเอง จึงได้วางแผนคิดกับลูกชายทั้งสองคนโตว่าจะเอาน้องกู้ของเราไปอยู่ต่างประเทศเพื่อที่จะตัดหนทางไม่ให้กู้จะต้องยุ่งเรื่องราวเหล่านี้ แต่มีหรือคนอย่างน้องกู้จะยอม เขาจึงได้ใช้เล่ห์กลน้อยๆหลอกล่อทำให้แม่เลี้ยงของตนนั้นเข้าข้าง และช่วยพูดกับพ่อ จนในที่สุดพ่อก็ล้มเลิกและยอมให้น้องกู้ของเรานั้นอยู่ที่ประเทศนี้ต่อไป และความสามารถของน้องกู้เนี่ยก็คือของแท้แน่นอน ทำให้อวี่เจ๋อผู้ที่ไม่เคยเชื่อเหล่าเรื่องผีเลย โดยหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วตัวเองนั่นแหละ ที่โดนสิ่งที่มองไม่เห็นคอยปกป้องเรียกได้ว่าเป็นลูกรักพระเจ้าเลยแหละ ถึงได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อย ยอมเชื่อเรื่องเหล่าสิ่งลี้ลับนี้ทันที เมื่อเขาได้เห็นความสามารถของน้องกู้ของเรา และเขาก็รู้สึกได้ด้วยว่าน้องกู้เนี่ยเป็นคนที่จริงใจคนหนึ่งเลยแหละ ไม่ใช่เป็นพวกต้าซือที่เอาวิชาออกมาหาเงินเพียงแต่อย่างเดียว คุณอวี่ที่แสนเย็นชาจึงได้อ่อนโยนเมื่ออยู่ต่อหน้ากับน้องกู้ และยังตามใจแทบจะทุกอย่างถึงขนาดที่หลานตัวเองที่เป็นเพื่อนกับน้องกู้เนี่ยยังงงเลยว่าน้าของเขาเนี่ยเป็นคนจิตใจดีตามใจคนขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน และด้วยความจริงใจของน้องกู้นี่เองที่ทำให้ในที่สุดชาตินี้ เขาก็ได้มีเพื่อนสนิทถึงสองคน เพื่อนสนิทที่มีคุณธรรมที่ยืนเคียงข้าง ไม่เหมือนกับชาติที่แล้วที่เขาหลังจากสิ้นอาจารย์ไปก็ไม่เหลือใครอีกเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวโดยสรุปของเล่มหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยนะคะ มีการประจนภัยทำกิจกรรมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปราบผีสาว ปราบผีที่เหี้ยมโหด หรือปราบผีเด็ก แต่ไม่ว่าเขาจะปราบผีตนใดก็ตามนะคะ สิ่งที่เราอ่านนะทำให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า ดวงวิญญาณที่เครียดแค้นที่มีพลังทำร้ายสูง โดยมากนั่นก็เป็นเพราะพวกเขาต่างถูกตายไป โดยที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ที่สำคัญนะคะ มันทำให้เรารู้เลยว่า จริงๆแล้วคนนั่นแหละที่น่ากลัวกว่าผีเยอะ ก็คนเป็นๆเนี่ยแหละที่ทำให้ผีอ่ะต้องกลายเป็นผีร้าย ถ้าอยากรู้ว่าการกลับมาของน้องกู้ในชาตินี้เนี่ยน้องกู้จะต้องแลกชีวิตเหมือนครั้งที่แล้วอีกหรือเปล่า หรือเส้นทางความรักกับคุณอวีน้าของเพื่อนสนิทเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็ต้องไปติดต่อกันในเล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากอ่านไปและยิ้มไปค่ะ เพราะน้องกู้ของเราเนี่ยน่ารักจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย